สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่ AttaPoll กันอีกรอบหนึ่งนะคะ AttaPoll เป็นการทำแบบสอบถามที่ Android iOS ไม่แน่ใจ แต่คิดว่า iOS น่าจะมี ใครที่ยังไม่มีนะคะ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป AttaPoll ทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกตลอดเลยว่าแบบสอบถามสามารถทำได้เอง ถอนได้เอง ไม่เน้นการเชิญเพื่อน เหมาะค่ะ เพราะว่าตอนที่นุชเริ่มใหม่ๆนุชก็ทำแบบสอบถามแหละ เพราะว่ามันไม่มีใครรู้จักเรามาก็ทำแบบสอบถามไปสะสมยอดไปเรื่อยๆ แล้วก็แลกของรางวัล ส่วน AttaPoll วันนี้ไม่สอนแลกนะคะ เพราะว่าตั้งใจจะแลกอยู่ที่ 500 แต่ว่าเห็นว่ามันมีการอัปเดตใหม่ เห็นว่า AttaPoll มันมีเกมให้เราเล่นด้วย คือ AttaPoll เมื่อก่อนมันจะเป็นแอปที่ทำแบบสอบถาม เลย แบบสอบถามเลย แต่ว่าตอนนี้มันมีเกมให้เราเล่น เนี่ยค่ะ ก็ตามนี้ ลองดาวน์โหลดมาเล่นดู ส่วนตัวก็ยังไม่ได้เล่นนะ พี่ก็ยังไม่ได้ดาวน์โหลดมาเล่น ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ไม่รู้ว่า มันจะได้ง่ายได้ยากหรือมันยังไง แต่ว่าเท่าที่ดูว่ามันก็โอเคอยู่ได้อยู่นะ ประมาณนี้ ส่วนเมนูอื่นๆก็อยู่ด้านล่างค่ะ อันนี้คือถอนเงิน แล้วก็ invite แนะนำเพื่อน My Profile ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเรา โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนอย่างอื่น ก็มี นี่นะจ๊ะ คลิปหน้า ถ้ามันถึงยอดไวเดี๋ยวก็จะมาทำการ จะมาสอนการถอนเงินเข้า ไม่เข้าสิ จะมาสอนการแลกของรางวัลไว แต่ถ้า ช้าก็รอนิดนึงนะคะ ส่วนใครที่มีอยู่แล้วแล้วอยากจะแลกก็ลองกดแลกดูก่อนได้ เพราะว่าการแลกของรางวัลของเขาไม่ได้ยาก ลองดูนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการมา พูดคุยเกี่ยวกับ AttaPoll ว่านอกเหนือจากแบบสอบถามก็มีเกมให้เล่น นอกเหนือจากเกมก็มีแบบสอบถาม เกมเดียวมี2อย่างเลือกเอาแล้วชอบแบบไหน การแลกของรางวัล แลกเข้า wallet ไม่ได้ แต่แลกของรางวัลเข้า Tesco Lotus ได้ หรือ voucher ต่างๆ อันนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวสะสมยอดให้ได้สัก 500 ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาสอนการแลกนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วลองเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ